ล่าสุดนี่ไปพัทยาฝนตกไล่ยังไงก็ไม่ลงเวทีนะ <laughs>
ค่ะ อ่ารวบทุกเทศกาลค่ะสงกรานต์อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ เออ
หวังว่าแฟนๆจะรอเจอพวกเรานะคะ จะได้ส่งท้ายปีกันอย่างแบบยิ้มแฉ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
งานเริ่มกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วค่ะ
งานเยอะไหมครับตอนนี้
เริ่มเริ่ม
ทยอยทยอยค่ะเริ่มเริ่มแต่ก็พอได้กลับมาทำงานก็คิดถึงค่ะ จริงๆก็หวังว่ามันจะมีแบบว่าโอกาสได้ทำงานอีกบ่อยๆเรื่อยๆนะคะ
อืม
ขอให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย แล้วก็งานทุกงานได้กลับมาทำอย่างแบบ smooth ที่สุด
ปีใหม่เป็นไงคะงานเขาดาวน์ต่าง
ก็ตัดสินใจ
ยังไงฮะเรา
พักดีกว่า <laughs>
ว้า ย
ค่ะก็ ก่อนก่อนเอ่อก่อนปีใหม่อะก็จะมีรับงานแน่นเลย
ค่ะ
ๆค่ะ
เท่าที่เท่าที่คุยนะคะยังไม่ได้ confirm แต่ว่าพอปีใหม่ปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเอออยากชวนเพื่อนไป ไปนอนเล่นไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอนเยอะแล้วนะ
ก็ไปนอนยาวที่โน่นอีก
<laughs> อ๋อโอเค
<laughs> พักเออสามสิบเอ็ดอะไรเงี้ยค่ะอืม
แต่ว่าก่อนก่อนเขาดาวน์ก็จะมีคอนเสิร์ต
มีค่ะก็จะไป
ค่ะ มีเริ่มเริ่มไปต่างจังหวัดแล้วค่ะ คิดถึงค่
ค่ะ
กี่จังหวัดแล้ว
ะ
โคราชนะคะโคราชค่ะ
นะตอนนี้
มีโคราชแล้วก็
เรามี
ใช่
มี
มาตรการอะไรบอกอยากบอกแฟนๆไหม
มาตรการในในการเจอกันเหรอคะจริงๆ
ในการใช่ระยะห่างต่าง
อ๋อ จริงๆจิ๋วว่าทุกคนใส่หน้ากากก็โอเคแล้วค่ะเพราะเพราะยังไงเราเราว่าแต่ละจุดแต่ละงานเขาน่าจะมีกฎอะไรที่เราต้องทำอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
ๆแต่ความสนุกเราก็ยังรับประกันให้กับ
อ๋อ
อ่
แฟนๆ
แน่นอนค่ะ
าค่ะ
ยังไงบ้าง
ล่าสุดนี่ไปพัทยาฝนตกไล่ยังไงก็ไม่ลงเวทีนะ <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่า เราก็คิดถึง แล้วแบบว่าโชคดีมากฝนตกพอดีเลย
ค่ะ
รวบทุกเทศกาลค่ะสงกรานต์อะไรก็แล้วแต่ <laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ เออ
ใช่ เพราะเรา
ก็ นักดนตรีก็ไม่ถอยคนดูก็ไม่ถอย
คน ใช่ใช่
เราก็ไม่ถอยเหมือนกัน
สู้ยิบตา
ใช่
ใช่ค่ะ
เขาก็เหมือนแบบ ไม่ได้ไม่ได้ feel นี้มานาน เราก็เหมือนกันโหยหาเหมือนกันค่ะ
อืม
แอบถามจริงๆคุณแม่เวลาฝนตกอ่ะไม่เมยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างงี้
ดิฉันก็ไม่ได้ทำเลยนะคะคุณ
เอาเหรอคะดิฉันทำนิดนึง
ดิฉันก็รู้สึกผิดตอนหลังที่นักดนตรีเขามาโพสต์ว่า
เพิ่งมาคิดได้
อืม สู้ยิบตาบอกฉันผิดใช่ไหม
แฟนคลับเลยส่งร่มให้ไงเออแฟนคลับส่งร่มให้ใช่
อ่า ใช่ feel นั้นมันลืมไปเลยว่าแบบเฮ้ยเราต้องระวังอะไรบ้าง
ก็เย็นดี <laughs>
<laughs>
เห็นแฟนคลับแบบกลับมาเห็นแฟนคลับอีกครั้งแบบมันยังไง
คือหลังๆเจอแฟนคลับก็ยังแบบต้องสบตากันเงี้ย
ใครคะ
เออใช่เดี๋ยว
<laughs>
ยังไม่ชินเหรอคะ
แนะนำนะ แนะนำนะคะติดป้ายชื่อมาด้วย <laughs> จำไม่ได้เออบางคนก็ผอมลงบางคนเปลี่ยนทรงบางคนก็เออจำมั่มคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าย
อ่ะ แผนคอนเสิร์ตต่อไปจะได้เจอพี่นิวกับพี่จิ๋วที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ประมาณต้นต้นธันวานะคะ เดี๋ยวเราลงคิวให้อีกทีว่าแน่นอนแล้วในแต่แต่ละงานที่เราจะได้ไปต่างจังหวัดกันนะคะ
ค่ะ อือหือ
ก็หวังว่าแฟนๆจะรอเจอพวกเรานะคะ จะได้ส่งท้ายปีกันอย่างแบบยิ้มแฉ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รับประกันโชว์จัดเต็มเลย
ค่ะ
ตอนนี้จะไปตัดชุดรอแล้วนะคะทุกคน
อ่า ดีมากค่ะ <laughs>
<laughs>